ค่ะ สวัสดีคุณผู้ชม The Reporter นะคะพาคุณผู้ชมมาเกาะติดบรรยากาศการเลือกตั้งนายกอบจแล้วก็สมาชิกอบจทั่วประเทศนะคะ ซึ่งวันนี้ค่ะเราก็มีทีมข่าวนะคะเกาะติดสถานการณ์อยู่ในหลายพื้นที่ด้วยกันนะคะ ดิฉันอยู่ที่กกตนะคะสำนักงานใหญ่แจ้งวัฒนะนะคะ คุณกิติทัศน์วิทยาเดชขจรค่ะ รายงานสดจากที่ สมุทรปราการ แล้วก็น้องกุ๊กสุธิดานะคะ รายงานสดจากนนทบุรีค่ะ เดี๋ยวก่อนอื่นจะ มาฟัง เรื่องการเปิดหีบเลือกตั้งที่ทางกกตได้สรุปภาพรวมเมื่อช่วงครึ่งเช้าเนี่ยนะคะ เดี๋ยวไป รับชมบรรยากาศสดๆกันก่อนเลยนะคะ เดี๋ยวเริ่มต้นที่จังหวัดสมุทรปราการค่ะ คุณกิติพัฒน์ค่ะ
ครับสวัสดีคุณผู้ชม The Reporter นะครับสดจากตำบลปากน้ำอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการนะครับวันนี้ครับบรรยากาศการเลือกตั้งในพื้นที่จังหวัดสมุทรปราการเนี่ยต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งพื้นที่ที่หลายคนจับตามองนะครับเนื่องจากมีเรื่องของการเมืองในบ้านใหญ่รวมอยู่ด้วยซึ่งการเลือกตั้งในครั้งนี้หลายคนจับจ้องมาที่ตัวจังหวัดสมุทรปราการเองนะครับเพราะว่าจังหวัดสมุทรปราการเนี่ยเป็นจังหวัดที่มีประชากรที่มีการออกมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งเนี่ยกว่า หนึ่งล้านแปดหมื่นสี่พัน คนนะครับซึ่งมีทั้งหมดสามสิบเอ็ดอ่าขออภัยครับสามสิบหกเขตเลือกตั้งนะครับที่ประชาชนนั้นสามารถออกมาใช้สิทธิ์ใช้เสียงได้นะครับโดยแต่ละเขตเนี่ยก็จะมีประชาชนนั้นทยอยเดินทางออกมาตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมานะครับก็บรรยากาศแต่ละพื้นที่ก็เป็นไปอย่างคึกคักนะครับจุดที่ผมอยู่เนี่ยคือบริเวณโรงเรียนเซนต์ลาฟาเอลนะครับซึ่งอยู่ในตำบลปากน้ำอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการโดยในช่วงเวลาเที่ยงที่ผ่านมาเนี่ยบรรยากาศต้องบอกว่าคนค่อนข้างบางตานะครับเนื่องจากว่าอากาศค่อนข้างร้อนนะครับรวมถึงประชาชนส่วนใหญ่เนี่ยออกมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งกันตั้งแต่ช่วงเช้าแล้วนะครับ สำหรับบรรยากาศการเลือกตั้งนะครับมีหลายหน่วยนะครับที่ประชาชนเนี่ยเริ่มเดินทางออกมาตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมานะครับเพื่อมาใช้สิทธิ์การเลือกตั้งนะครับโดยเฉพาะจุดใหญ่ๆนะครับอย่างบริเวณตำบลบางปลาอำเภอบางพลีเนี่ยบางพลีก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งจุดที่มีประชาชนนั้นออกมาใช้สิทธิ์กันอย่าง คับคั่งนะครับตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมารวมถึงที่ บริเวณศูนย์กีฬาเทศบาลเมืองบางแก้วนะก็เป็นอีกหนึ่งจุดนะครับที่ประชาชนนั้นทยอยเดินทางมาใช้สิทธิ์กันอย่างต่อเนื่องนะครับ อย่างไรก็ตามครับจังหวัดสมุทรปราการเนี่ยเป็นอีกหนึ่งพื้นที่ที่เป็น พื้นที่ที่มีผู้ประกอบการและโรงงานขนาดใหญ่ที่ ยังคงเปิดทำการในวันเสาร์อยู่นะครับทางกกตเนี่ยก็ได้มีการประชาสัมพันธ์นะครับเพื่อขอความร่วมมือไปถึงผู้ประกอบการนะครับเพื่อให้อำนวยความสะดวกให้กับพนักงานที่ทำงานในช่วงวันเสาร์เนี่ยสามารถออกมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งได้นะครับ ซึ่งรวมถึงเรื่องของการขอทำบัตรประชาชนด้วยสำหรับผู้ที่จะมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งและไม่มีเรื่องของบัตรแสดงตนนะครับทางกกตประจำจังหวัดสมุทรสมุทรปราการเนี่ยก็มีการอำนวยความสะดวกนะครับโดยให้ประชาชนที่ไม่ได้นำเอกสารมาแสดงตนในวันนี้นะครับสามารถขอติด ต่อทำบัตรประชาชนที่สำนักงานทะเบียนอำเภอนะครับหรือสำนักงานทะเบียนท้องถิ่นได้โดยทันทีนะครับและสามารถไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งต่อได้นะครับ เรื่องที่น่าสนใจอย่างที่บอกไปครับก็คือจังหวัดสมุทรปราการเนี่ยเป็นจังหวัดที่มีโรงงานขนาดใหญ่หลายแห่งนะครับซึ่งเป็นพื้นที่ที่มีโรงงานเนี่ยรวมๆแล้วกว่า เจ็ดพัน แห่งด้วยกันรวมถึงยังมีสถานประกอบการเนี่ยรวมกว่า สองหมื่นหกพัน แห่งนะครับซึ่งเป็นพื้นที่ที่ยังคงทำงานกันอยู่ในช่วงวันเสาร์นี้นะครับโดยทางกกตเนี่ยก็ได้มีการขอความร่วมมือไปถึงหน่วยงานภาครัฐนะครับหรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้มีการประชาสัมพันธ์หรือขอความร่วมมือไปกับทางตัวผู้ประกอบการให้มีการผลัดเปลี่ยนเวรหรือมีการสลับกะนะครับเพื่อมาอำนวยความสะดวกซึ่งหากว่าผู้ประกอบการรายใดเนี่ยมีการขัดขวางไม่ให้ลูกจ้างของตนเองออกมาใช้สิทธินั้นก็ถือว่ามีความผิดตามกฎหมายนะครับ โดยกกตนะครับได้มีการจัดเรื่องของการอำนวยความสะดวกโดยการตั้งหน่วยเลือกตั้งใกล้ๆจุดบริเวณที่มีผู้ประกอบการหรือสถานบริการโรงงานต่างๆนะครับเพื่อให้พนักงานเนี่ยที่ออกมาในช่วงพักเที่ยงหรือสลับกะเพื่อออกมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งเนี่ยสามารถไปที่ประจำหน่วยเลือกตั้งได้อย่างรวดเร็วนะครับและสามารถกลับมาทำงานในช่วงบ่ายได้นะครับโดยบางหน่วยงานบางโรงงานหรือบางผู้ประกอบการเนี่ยก็มีการเอื้ออำนวยความสะดวกนะครับไม่ว่าจะเป็นการสลับกะหรือการให้ช่วงพักเที่ยงที่พนักงานจะได้พักกันเนี่ยออกมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งได้และสามารถกลับมาทำงานในช่วงบ่ายได้นะครับซึ่งต้องบอกว่าก็มีการให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีนะครับสำหรับให้เอื้ออำนวยให้ประชาชนนั้นออกมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งที่จังหวัดสมุทรปราการครับ
ค่ะซึ่งเมื่อช่วงเช้าทางเลขากกตนะคะนายแสวงบุญมีค่ะก็บอกด้วยว่าถ้าเกิดว่านายจ้างหรือว่าบริษัทไหนโรงงานไหนเนี่ยกักขังหรือว่าหน่วงเหนี่ยวไม่ให้ลูกจ้างหรือผู้ใต้บังคับบัญชาของตัวเองออกไปใช้สิทธิ์เนี่ยก็ถือว่ามีความผิดด้วยนะคะแต่ว่าครั้งนี้เนี่ยกกตก็ได้อำนวยความสะดวกอย่างที่คุณกิติทัศน์บอกนะคะไปจัดหน่วยเลือกตั้งใกล้ๆกับโรงงานหรือว่าสถานประกอบการนั่นเองมีรายงานการกระทำผิดบ้างไหมคะคุณกิติทัศน์ที่สมุทรปราการนะคะ
ที่จังหวัดสมุทรปราการนะครับตัวของ คุณแสวงบุญมีนะครับเลขาธิการกกตเนี่ยวันนี้มาลงพื้นที่ด้วยนะครับเพื่อมารับฟังบรรยายสรุปที่ศาลาว่าการจังหวัดสมุทรปราการนะครับแล้วก็มีการให้สัมภาษณ์กับผู้สื่อข่าวนะครับบอกว่าขณะนี้นะครับในพื้นที่ทั่วประเทศเนี่ย ตอนนี้ยังไม่ได้รับรายงานเรื่องของการทุจริตนะครับแต่ก็จะมีบางจุดที่อาจจะเกิดจากความเข้าใจผิดกันนะครับโดยเฉพาะจังหวัดศรีสะเกษนะครับที่มีผู้สูงอายุเนี่ยมีการนำบัตรเลือกตั้งเนี่ยใส่เข้าไปที่กระเป๋าเสื้อนะครับแล้วก็มีการรูดซิปปิดซึ่งในการรูดซิปเนี่ยมันไปเกี่ยวกับเรื่องของบัตรเลือกตั้งทำให้บัตรเลือกตั้งเนี่ยฉีกขาดนะครับแล้วก็ตัวของผู้สูงอายุรายดังกล่าวเนี่ยก็เข้าใจว่าสามารถขอใบใหม่กับเจ้าหน้าที่ได้จึงได้มีการฉีกบัตรใบเก่าทิ้งนะครับซึ่งถือว่ามีความผิดตามกฎหมายแต่ว่าเรื่องนี้มันเกิดจากความเข้าใจผิดกันก็จะเป็นการปฏิบัติงานของทางเจ้าหน้าที่ประจำหน่วยเลือกตั้งนะครับที่จะต้องมีการดำเนินการต่อไปนะครับส่วนพื้นที่อื่นๆเนี่ยยังคงปกติดีนะครับโดยตัวของคุณแสวงเองก็บอกว่า เป้าหมายของ ทางกกตที่อยากให้ประชาชนนั้นออกมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งทั่วประเทศเนี่ยมีประมาณ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับจากทั้งประเทศนะครับแต่ว่าขณะนี้เองก็ยังผ่านไปช่วงครึ่งวันแรกนะครับทางกกตเนี่ยก็ยังไม่ได้มีการคาดการณ์ตัวเลขเบื้องต้นนะครับว่าสรุปแล้วตอนนี้ตัวเลขผ่านไปครึ่งวันเนี่ยมีความคืบหน้าเป็นอย่างไรบ้างโดยเฉพาะจังหวัดสมุทรปราการเนี่ยเดี๋ยวทางท่านเลขาธิการกกตเนี่ยจะมาลงพื้นที่เพื่อติดตามประจำหน่วยเลือกตั้งต่างๆด้วยครับ
ค่ะขอบคุณคุณกิติทัศน์นะคะเดี๋ยวเราไปต่อกันที่จังหวัดนนทบุรีค่ะคุณสุธิดานะคะรายงานสดอยู่ที่นั่นค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ก็ทางจังหวัดนนทบุรีนะคะ ก็ในเมื่อช่วงเช้านะคะดิฉันก็ไป ที่บริเวณหน้าศูนย์ราชการนนทบุรีนะคะ
ค่ะคุณคุณสุธิดารบกวนเอา ไมค์เข้าไปใกล้ๆนิดนึงได้ไหมคะเสียงไม่ค่อยดัง
โอเคค่ะได้ยินไหม
โอเค
ฮัลโหลค่ะได้ยินไหม จะเป็นได้ยินไหม
ไม่ไม่ค่อยได้ยินเลยค่ะ
ได้ยินไหมเอ่ย ไม่ดังไหมคะ
ลองถอดไมค์และเสียบไมค์
เอาต้อง อ่ะคุณสุธิดาหลุดไปแล้วหรือเปล่าคะ ยังอยู่ไหมเอ่ย
อ่ะงั้นเดี๋ยวผมกลับมาอ่ะกลับมาแล้วโอเค
อ่ะ อ่ะมาแล้วกลับมาแล้ว
โอเค
อ่ะให้คุณสุธิดาก่อนนะครับ
อ่ะได้ยินแล้วค่ะชัดเจนเลยค่ะ
ได้ยินไหมคะโอเคค่ะ
อ่ะชัดเจนเลยค่ะ
โอเคค่ะ ค่ะทาง ศูนย์ราชการนนท์นะคะคุณผู้ชมก็เมื่อช่วงเช้านะคะดิฉันก็ได้มาถึงนะคะก็มีประชาชนนะคะเข้ามาที่ใช้สิทธิ์ที่หน่วยเลือกตั้งนะคะซึ่งทางนนทบุรีนะคะจะมีเขตเลือกตั้งทั้งหมดสามสิบหกเขตค่ะรวมทั้งหมด หนึ่งพันสามร้อยหกสิบเก้า หน่วยนะคะ แล้วก็เมื่อช่วงเช้านะคะดิฉันก็ได้มีการพูดคุยกับประธานกรรมการการเลือกตั้งประจำหน่วยนะคะถึงการเข้ามาใช้สิทธิ์ในวันนี้นะคะก็ในการใช้สิทธิ์ที่ดิฉันยืนอยู่หน้าบริเวณสำนักงานเทศบาลนะคะหนึ่งนะคะ ก็มีผู้ มีสิทธิ์ในการใช้สิทธิ์ในวันนี้ค่ะเจ็ดร้อยยี่สิบเจ็ดคนค่ะซึ่งดิฉันก็ได้มีการสัมภาษณ์เมื่อช่วงเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสี่สิบสี่นาทีค่ะ คิดเป็นเปอร์เซ็นต์ในตอนนี้ก็มีผู้มาใช้สิทธิ์แล้ว สิบสี่จุดสามเปอร์เซ็นต์ ค่ะ แล้วก็เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานะคะก็ได้มีกระแสเกี่ยวกับการ ตัวอย่าง บัตรการเลือกตั้งที่เป็นขาวดำค่ะก็ได้มีการสอบถามกับทาง ประธานกรรมการ การเลือกตั้งประจำหน่วยค่ะเกี่ยวกับการใช้เป็นบัตรเลือกตั้งนะคะที่เป็นขาวดำค่ะซึ่งทางเจ้าหน้าที่ก็ได้แจ้งนะคะว่า มันเป็นบัตรที่เป็นบัตรตัวอย่างเพื่อที่จะไม่ให้ประชาชนสับสนในการใช้บัตรจริงค่ะเขาแจ้งมาอย่างนี้นะคะแล้วก็ได้มีการสอบถามถึงว่า การที่เปลี่ยนวันในปกติแล้วการเลือกตั้งเนี่ยค่ะจะเป็นวันอาทิตย์ถูกไหมคะซึ่งใน ปีนี้จะเปลี่ยนเป็นวันเสาร์ครั้งแรกก็เจ้าหน้าที่ก็แจ้งว่าทางเจ้าหน้าที่เองก็เตรียมตัวไม่ทันเช่นกันและก็ทำให้ผู้ที่มาใช้สิทธิ์อะค่ะ ก็ได้ใช้สิทธิ์ได้แบบไม่ทั่วถึงเพราะว่าอาจจะติดงานหรือว่าอาจจะมาไม่ทันเพราะว่าส่วนใหญ่ก็อาจจะมีทำงานวันเสาร์กันบ้างค่ะ แล้วก็ช่วงที่จะ คนจะมาใช้สิทธิ์เยอะก็จะเป็นช่วงพักเที่ยงแล้วก็ก่อนปิดหีบช่วงเวลาห้าโมงเย็นค่ะคุณจัสมิน
อย่างที่ตรงศูนย์ราชการนนทบุรีถือว่าเป็นจุดใจกลางสำคัญของนนทบุรีเลย การเดินทางต่างๆก็ค่อนข้างสะดวกไหมคะคุณสุธิดา เพราะว่ามีทั้งรถไฟฟ้าทั้งสองสายเลย
ค่ะการเดินทางก็สะดวกค่ะมีทั้งรถไฟฟ้าสายสีม่วงนะคะแล้วก็รถไฟฟ้าสายสีชมพูค่ะซึ่งสามารถเดินทางได้ทั้งสองสถานีแล้วก็สามารถลงมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งได้อย่างสะดวกค่ะมีทั้งวินมอเตอร์ไซค์แล้วก็มีทั้งรถไฟฟ้าค่ะ
ค่ะ อย่างที่คุณสุธิดาบอกนะคะ ในตัวอย่างบัตรที่อยู่ด้านหน้า หน่วยเลือกตั้ง คูหาเลือกตั้งก่อนที่จะเข้าไปเนี่ย เป็นขาวดำนะคะ แต่ว่าบัตรจริงๆที่ทางกปน.จะแจกหรือว่ากรรมการประจำหน่วยเลือกตั้งเนี่ยก็จะเป็นสีตามที่ทางกกต.เนี่ยได้จัดเตรียมไว้ค่ะ สำหรับเมื่อช่วงเช้าเนี่ยนะคะ ทางเลขาธิการกกต.นายแสวงบุญมีก็ได้มีการรายงานสถานการณ์ในการเปิดหีบนะคะ บอกว่าสถานการณ์ต่างๆนะคะ ก็เป็นไปด้วยความเรียบร้อยดี แล้วก็ยังไม่พบการร้องเรียนนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของ การทุจริต จะมี สี่สิบเจ็ด จังหวัดค่ะ ที่จะได้บัตรเลือกตั้ง สอง ใบ สี่สิบเจ็ด จังหวัดนี้ก็คือจะเลือกทั้งนายกอบจ.แล้วก็สอบจ.นะคะ บัตรก็จะมี สอง สีอย่างที่บอกไป แล้วก็จะมี ยี่สิบเก้า จังหวัดนะคะ ที่จะเลือกเฉพาะแค่สอบจ.ก็จะได้บัตร หนึ่ง ใบเท่านั้น สำคัญเลยที่จะต้องพกไปนะคะ อย่างที่บอกก็คือบัตรประจำตัวประชาชนหรือว่าบัตรที่ทางเจ้าหน้าที่รัฐเนี่ยออกให้เห็นหน้าตาของเราชัดเจน แล้วก็มีเลขบัตรประจำตัวประชาชนนะคะ หรือว่า ไอ ดี ของเราเนี่ย สิบสาม หลักให้ครบถ้วน ถ้าเกิดว่าใคร บัตรประชาชนหายชำรุดหาไม่เจอเนี่ยนะคะ ก็สามารถไปแจ้งได้ที่อำเภอหรือว่าที่สำนักงานเขตนั้นๆนะคะ คุณผู้ชมเพื่อที่จะไปทำบัตรใหม่ก็ร่วมมือกับทางกรมการปกครองด้วยนะคะ ในการที่จะจัดทำบัตรประชาชนในวันเสาร์ที่จะถึงนี้ ซึ่งมีการเน้นย้ำด้วยเกี่ยวกับเรื่องของการที่อาจจะเข้าข่ายการกระทำผิดนะคะ ในคูหาเลือกตั้งในหน่วยเลือกตั้งเมื่อเช้านี้เนี่ยทางเลขาธิการกกต.เน้นย้ำหลายเรื่อง เช่น เรื่องผู้ที่ไม่มีสิทธิ์เลือกตั้ง แล้วก็พยายามที่จะไปออกเสียงลงคะแนน อันนี้มีความผิด เรื่องที่ใช้บัตรอื่นที่ไม่ใช่บัตรเลือกตั้งที่ทางกปน.แจกให้ อันนี้ก็ถือว่ามีความผิดนะคะ หรือว่าการนำบัตรเลือกตั้งออกนอกสถานที่เลือกตั้ง นะคะกาแล้วก็ต้องต้องหย่อนด้วยนะคะไม่ใช่นำออกมานี้มีความผิดนะคะแล้วก็ห้ามไม่ให้ทำเครื่องหมายอื่นใดที่ไม่ใช่กากบาทนะคะลงไปในช่องอื่นๆหรือว่าลงไปในบริเวณอื่นๆเนี่ยจะถือว่าเป็นบัตรเสียแล้วก็สำคัญเลยคือห้ามใช้อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์นะคะคุณผู้ชมด้านในของคูหาเลือกตั้งก็คือห้ามถ่ายบัตรลงที่ลงคะแนนแล้วนะคะออกมาด้วยอันนี้มีความผิดเช่นกันรวมไปถึงเอ่อเรื่องของการฉีกหรือทำลายบัตรอย่างที่บอกรวมไปถึงกรณีลูกจ้างด้วยที่อาจจะ ทำงานวันเสาร์นะคะขออภัยนิดนึงค่ะมีเสียง ไลน์เข้ามานะคะเป็นระบบของทางกกต.ค่ะคุณผู้ชม ไม่เป็นไรเรื่องของบริษัทนะคะหรือว่า โรงงานเนี่ยค่ะที่อาจจะทำงานวันเสาร์ก็ต้องอนุญาตนะคะให้ทางลูกจ้างเนี่ยออกไปได้ใช้สิทธิ์เลือกตั้งอาจจะช่วงเวลาพักเที่ยงหรือว่าก่อนเข้างานเนี่ยนะคะเพื่อที่จะได้ให้ไปใช้สิทธิ์ใช้เสียงกันซึ่งก่อนหน้านี้กกต.ก็ได้มีการส่งจดหมายแล้วก็ขอความร่วมมือไปยังกระทรวงแรงงานแล้วก็ กระทรวงอุตสาหกรรมแล้วตั้งแต่ช่วงกลางเดือนธันวาคมที่ผ่านมานั่นเองนะคะแล้วก็มีการ เชิญชวนนะคะผู้มีสิทธิ์ทุกคนเนี่ยค่ะออกไปใช้สิทธิ์ด้วยนะคะคุณผู้ชมซึ่งก็จะสามารถใช้สิทธิ์กันได้นะคะไปจนถึงเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาด้วยกันเรื่องกรณีการหย่อนบัตรผิดกล่องตรงนี้เนี่ยเลยค่ะกกต.ก็บอกว่าไม่ได้ทำให้เป็นบัตรเสียนะคะเพราะว่าตอนที่นับคะแนนเดี๋ยวจะมี การนำมาตรวจสอบกันอีกครั้งหนึ่งแล้วก็แยกบัตรให้มันถูกต้องถูกสีบัตรไหนเลือกนายกอบจบัตรไหนเลือกสอบจนะคะซึ่งบัตรเสียเนี่ยจะเป็นกรณีเดียวนั่นก็คือเรื่องของการกาผิดประเภทที่กกต.ได้กำหนดไว้นั่นเองสำหรับค่ำคืนนี้นะคะคุณผู้ชม The Reporters ก็จะไป ติดตามนะคะรายงานสดกันในหลายๆจุดดิฉันจะเป็น center นะคะคุณผู้ชมอยู่ที่สำนักงานกกต.ค่ะคุณผู้ชมแล้วก็คุณสุธิดาจะไปรายงานที่พรรคเพื่อไทยเห็นว่ามีการตั้งวอร์รูมแล้วก็มี การ เขาเรียกว่าจัดรายการสดด้วยนะคะที่นั่นรวมไปถึงคุณกิติทัศน์นะคะก็จะ ไปอยู่ที่วอร์รูมของพรรคประชาชนเห็นว่าจะมีการแถลงข่าวด้วยใน หลัง ยี่สิบนาฬิกานะคะโดยประมาณค่ะคุณผู้ชมซึ่งที่นี่ที่กกต.นะคะก็จะมีศูนย์การติดตามการรายงานผลคะแนนอย่างไม่เป็นทางการนะคะทุกพื้นที่เลยนะคะที่มีการเลือกตั้งอบจ.วันนี้ก็จะมีการส่งผลคะแนนมาที่กกต.สำนักงานใหญ่แล้วก็จะมีการรายงานผลคะแนนอย่างเรียลไทม์ด้วยยังไงฝากคุณผู้ชมนะคะติดตามพวกเราได้นะคะที่ The Reporters ค่ะในช่วงเย็นวันนี้ก็คาดว่าจะทราบผลคะแนนอย่างไม่เป็นทางการเนี่ยนะคะน่าจะสักช่วงเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาของค่ำคืนนี้เดี๋ยวเรา มารอลุ้นพร้อมๆกันนะคะ คุณผู้ชมช่วงนี้ฝากคุณผู้ชมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับ Reporters ได้ทุกช่องทางเลย หรือว่ากดสนับสนุนแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับพวกเราได้นะคะ ที่เว็บเซิร์ฟเฟอร์ค่ะ เดี๋ยวเรากลับมาเจอกันใหม่ในช่วงเย็นวันนี้นะคะ ช่วงนี้ต้องขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ